สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง ยิปซัม standard หรือว่ามาตรฐานของยิปซัมธรรมดาครับ ยิปซัมตัวนี้จะทำมาจากแร่ยิปซัมบดอัดด้วยกระดาษภายนอกด้วย ทำให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงค่อนข้างดี เหมาะสำหรับการใช้ในงานฝ้าเพดาน งานโครงสร้างหรืองานผนังเปราะๆบางๆ ตัวนี้เป็นตัวบัตรมาตรฐานนะครับ มีคุณสมบัติดังนี้ก็คือเป็นฉนวนป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่จะเข้ามามาภายในตัวบ้าน ทำให้บ้านเย็น สองก็คือเป็นฉนวนป้องกันไฟก็คือไม่ลามไฟทำจาก เพราะว่าเนื้อในมันทำมาจากแร่ยิปซัม ทำให้ไม่ลามไฟแน่นอน สามก็คือมีคุณสมบัติป้องกันเสียงได้ สามสิบห้าถึงหกสิบ เดซิเบล ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็ไม่เยอะมาก มันเยอะปะวะ
เยอะ
โอเค มันเยอะ สี่ก็คือ ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็ว เนื่องจากเวลาซื้อมามันจะมีลักษณะใหญ่แล้วก็ไปตัดได้ตามต้องการ อันดับต่อไปก็คือ คืออะไรวะ
เออ มีผิวสวยงาม ถ้าฉาบปิดอาจจะมีความเรียบ แล้วก็มีส่วนโค้งด้วย ถ้าเกิดว่ามันชุ่มน้ำ
ก็คือว่าไอตัวนี้จะไม่สามารถทนความชื้นได้ระดับสูงนะครับ เพราะว่าถ้าทนความชื้นหรือว่าโดนความชื้นมากๆ จะเกิด การดัดโค้ง ถ้าโดนมากๆเกินหรือว่า ให้มันชุ่มเลยเนี่ย แล้วมันจะทำให้ดัดโค้งจนเกิดการแตกหักเสียหายได้ ฉะนั้นมันไม่ป้องกันความชื้น แต่ว่าเรามีอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะแบบกันความชื้น แล้วเราจะมาอธิบายคุณสมบัติมัน ครับ จะมาพูดเกี่ยวกับยิปซัมทนความชื้นนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติแตกต่างจากยิปซัมแบบมาตรฐานหรือ standard ก็คือมีคุณสมบัติเพิ่มเติมพิเศษก็คือป้องกันความชื้นนะครับ เนื่องจาก ถ้าเป็นยิปซัม standard หรือยิปซัมมาตรฐานนะครับ เนื้อของยิปซัมจะทำมาจากแร่ยิปซัม แต่ว่าของตัวนี้นะครับจะทำมาจากแร่ยิปซัมผสมกับ สารป้องกันดูดความชื้น จะทำให้ตัวนี้ ดูดความชื้นได้เป็นพิเศษมากกว่าตัว standard ธรรมดา และมีคุณสมบัติดังนี้ครับผม อันดับแรกก็คือเป็นฉนวนป้องกันความร้อนก็คือป้องกันแสงแดด พาเข้ามาภายในตัวบ้านทำให้บ้าน ร่มเย็น ปกติเหมือน บ้านทั่วๆไปนะครับ อันดับสองก็คือเป็นฉนวนป้องกันไฟครับ ก็คือ มันทำมาจากแร่ยิปซัม ฉะนั้นจะไม่ลามไฟแน่นอนครับ อันดับที่สามก็คือป้องกันเสียงได้ถึง สามสิบห้าถึงหกสิบ เดซิเบล อันดับที่สี่ก็คือติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วเนื่องจากถ้าท่านไปซื้อมามันจะทำแบบว่ามันจะให้มาเป็นใหญ่ๆเลยครับ ก็ตัดได้ตาม ขนาดที่คุณต้องการแล้วก็เอาไปติดตั้งได้เลยครับ อันดับที่สี่ก็คือ สวยงามเรียบเนียน ถ้าคุณไม่ต้องการ จะทาสีใหม่หรือจะใช้สีตัวนี้ก็ผมว่าก็สวยดีสำหรับคนที่ชอบสีแบบนี้อยู่แล้ว ก็จะติดตั้งได้เลย อันดับที่สี่ก็คือป้องกันความชื้นที่ตัว standard ไม่มี ตัวนี้จะป้องกันความชื้นได้ดีเหมาะสำหรับเอาไปทำผนังห้องน้ำก็ได้ แต่ว่าคุณต้องปิดกระเบื้องอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปทำในห้องน้ำ แล้วก็เป็นโรงรถ ห้องห้องครัว หรือสถานที่นอกบ้านที่มีความชื้นสักไม่ถึงกับมากแต่ว่านิดหน่อยก็ ใช้ได้ดีครับตัวนี้
วันนี้เราจะมาสาธิตการตัดยิปซัมกัน ซึ่งก่อนอื่น เราไปดูอุปกรณ์คร่าวๆก่อนในการตัดยิปซัมนะครับ อันดับแรก ที่ผมถืออยู่คือเป็นไม้ฉากไว้สำหรับวัดฉาก แล้วก็ไว้ตีเส้น อันที่สองคือดินสอหรือปากกาก็ได้ เอาไว้สำหรับ วางแนวในการตีเส้นนะครับ และอย่างสุดท้ายจะเป็นคัตเตอร์เอาไว้ตัดบอร์ดยิปซัม ซึ่งบอร์ดยิปซัมเนี่ยมัน สามารถตัดได้โดยง่ายครับไม่ว่าจะเป็นใช้ตะปูตัดก็ได้ ใช้ตะปูกรีดเอา หรือใช้คัตเตอร์กรีดเพื่อ ความคมให้แผ่นยิปซัมเนี่ยสวยเนียนขึ้น ก่อนอื่นเราต้องมาตีเส้นเพื่อที่จะ เอาแผ่นยิปซัมของเราเนี่ยตามขนาดที่ต้องการก่อนนะครับ
ด้านซ้าย เอ็ม สิบหก สองกระบอก ด้านขวามีอาก้าสามกระบอกปลดลง มันไม่กลัวเพราะผู้ผมมีเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ
สำหรับการตัดนะครับ เราใช้การตัดในขนาดที่เป็น สามสิบคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่งแผ่นยิปซัมบอร์ดตัวนี้จะหนาอยู่ที่ เก้า มิล ต่อไปจะเป็นการตัดครับ การตัดยิปซัมเนี่ยง่ายๆ ใช้เพียงแค่คัตเตอร์กรีดเพื่อเปิดหน้าของกระดาษเหนียวที่ คลุมแผ่นบอร์ดเอาไว้นะครับ แล้วก็ ทั้งสองด้านเลย ซึ่งเราตีด้านหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็ต้องตีด้านหนึ่งเพื่อให้เราสามารถกรีดได้สองด้านและ ตัดแผ่นยิปซัมบอร์ดออกมาให้ขนาดได้เท่าๆกันนะครับ
ด้านซ้ายมีหน้าไม้สองกระบอก ด้านขวามีธนูอยู่สามกระบอกมาปลดลง มันไม่กลัวเพราะพ่อผมมีเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ
อันเท่าไหน
อันโทนี่
นี่ครับ ตัดออกมาได้แล้วสองแผ่น ซึ่งอย่างที่เห็นครับ มันสามารถตัดได้โดยง่ายครับ แค่อาศัยของความคมของคัตเตอร์ หรือว่าความแข็งแรงของ ใบมีดในการตัดเท่านั้นเอง โอเคครับ เราจะมาดูภาพที่เราไปไทยวัสดุกันมา ซึ่งบอกเลยงบไม่มีได้มากระถ่ายรูป
<laughs> ได้มาสองอย่าง
ได้มาสองแผ่น
เออ นั่นแหละสองแผ่นจากจากสิบกว่าแผ่น
นั่นแหละ ใช่ โอเคครับ เรามาดูครับ ยิปซัมบอร์ดจะมีแผ่นประเภทต่างๆครับ อย่างที่ตัวอย่างให้ดูที่ไทยวัสดุจะเป็นของยิปซัมบอร์ดของยิปล็อก ซึ่งจะมีครับรูปอย่างที่เห็นจะเป็นแผ่นสีเขียว คือกันความชื้น ซึ่งที่พวกเราซื้อกันมา แผ่นสีน้ำเงิน หรือขอบสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นแผ่น standard ธรรมดานะครับ อย่างที่เห็นก็จะมีเป็น สีแดงของเป็น กันไฟ ซึ่งแน่นอนครับ ยิปซัมบอร์ดเนี่ยนอกจากจะมีคุณสมบัติพิเศษที่มันสีต่างกันแล้วจะมีแค่ ไม่ได้แค่ครับจะเป็นรูปแบบพิเศษก็คือสีในการตกแต่ง
อ๋อสี
ใช่ครับจะเป็นแค่สี อย่างเช่นยิปซัมบอร์ดของ โปรคีนคัลเลอร์เนี่ยครับมีแต่ที่ตามภาพไปเป็นสีมุกชมพู สีฟ้านภา ซึ่งแน่นอนครับมันก็เหมือนกับให้สไตล์เป็นอารมณ์ของกระเบื้อง
ที่เราสามารถเลือกสีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นกระเบื้องที่เราเลือกสีได้ ซึ่งเพื่อความสวยงามครับตกแต่งเหมือนกัน ก็แน่นอนครับคงไม่มีใครอยากได้แผ่นยิปซัมแค่สีขาวๆสีธรรมดา
เพราะบางทีแบบเราต้องมานั่งทาสีต่อที่เราต้องขาดทุน
ใช่ ใช่ครับ หรือว่ามีการตกแต่งครับ อย่างที่ในภาพก็จะเป็นลาย point ซึ่งจะเป็นคล้ายๆเป็นจุดๆๆๆบนแผ่นยิปซัม ซึ่งเหมือนกับว่าเพิ่มลวดลายในการมองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อความสวยงาม ไม่ให้มันดูราบเรียบจนเกินไป
แล้วก็ มันก็มีประโยชน์นะเนี่ยมันเป็นแบบสะท้อนเสียงไงกันไว้แต่เป็น Echo Box อะมันกันเสียงสะท้อน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ถ้าเป็นแบบรูคุณๆอะ
ครับผม
แล้วมีเลวดลายแบบเยอะมาก
ใช่ครับ อย่าง
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อย่างเช่นของ Castle Ocean ครับ จากที่เห็น จะเป็นลายคล้ายๆ สไตล์เหมือน เหมือนหินนะครับ จะเป็นลายเหมือนหิน จะค่อนข้างที่จะดูดีมีระดับ และแน่นอนครับ ราคาก็ระดับเหมือนกัน คนละระดับกันเลยครับ หรือถ้ามาดูครับ ยิปซัมบอร์ด ยิปซัมบอร์ดเนี่ย จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เราไม่ได้ซื้อมาเพราะเนื่องจากมันแพงมาก ก็ค่อนข้างแพงครับ ใช้คำว่าแพงมากไม่ได้ จะเป็นตัวของห่อฟอยล์ ซึ่งใช้ในการสะท้อนความร้อน ในห้องที่ว่าต้องการความเย็นค่อนข้างมาก จะใช้ยิปซัมบอร์ดของฟอยล์เนี่ยในการสะท้อนความร้อน ซึ่งฟอยล์อลูมิเนียมเนี่ยในการห่อเนี่ยมันจะอย่างที่ทราบนี้ครับฟอยล์อลูมิเนียมเนี่ยมันจะมันจะสะท้อนความร้อนเอาไว้
เปรี้ยงๆเลยประมาณ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนแบบเหมือนแผ่น standard มาห่อฟอยล์อ่ะเนี่ยมันก็ไม่รู้มันจะแพงตรงไหนอ่ะแพงตรงฟอยล์ใช่ไหม
แทงตรงฟอยล์ครับ อย่าไปจุดไฟข้างในนั้นเชียว
<laughs>
ลมควันแน่นอน ห่อฟอยล์เลย
โอ้โห
โอเคครับ
ไม่ใช่คนละศาสนา
โอเคครับ เรามาดูอีกภาพนึงครับ ตรงนี้ครับ จากที่เห็นครับ ในแผ่นยิปซัมบอร์ดเนี่ย มันก็จะคล้ายๆเด็กข้ออ้อยแหละครับ จะมีเขียนข้อมูลระบุเอาไว้ทุกๆแผ่น จากที่เห็นครับ จะมี เก้า มม คูณ หนึ่งพันสองร้อย มม คูณ สองพันสี่ร้อย มม หรือง่ายๆครับ จะเป็นขนาดความหนา คูณความกว้าง คูณความยาว ซึ่งแต่ละแผ่นยิปซัมเนี่ยก็จะมีการเขียนกำกับเอาไว้ตลอดครับ รวมถึงโค้ดพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ด้วย สวัสดีครับ ผมนายศาสวัสดิ์ของวงทีมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการติดตั้งยิปซัมกัน ซึ่งตอนแรกเราตัดยิปซัมมาเป็นแผ่น เราจะทำในการติดตั้งยังไง อันดับแรก เราต้องรู้ก่อนว่ายิปซัมเนี่ยจะมีการติดตั้งอยู่สองวิธี วิธีที่แรก วิธีที่หนึ่งก็คือการติดตั้งระบบ T-bar หรือทุกท่านอาจจะเคยเห็นครับ ตามห้องน้ำ ถ้าเงยหน้าขึ้นไป ไม่มี ก็คือจะเป็นการติดตั้งในระบบที่ว่าเราจะแขวนเพดานยิปซัมเอาไว้เฉยๆ ไม่มีการยึดหรืออะไรทั้งนั้น และแค่วางตัวแผ่นเพดานยิปซัมไว้กับโครงเหล็ก ต่อไปวิธีที่สองก็จะคือการระบบติดตั้งแบบ C-line หรือการยึดเอาไว้เลย ซึ่งถ้าดูตามตัวอย่างจะเห็นจากข้างบน อย่างที่ท่านเห็นครับ ข้างบนเนี่ยจะติดตั้งเป็นฝ้าเพดานยิปซัม แล้วก็ยึดด้วยหมุดหรือน็อต ซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆของระบบ C-line จะเป็นอย่างนี้ครับ ติดตั้งเอาไว้ จะมีเป็นตัวโครงแล้วก็ตัวแผ่นยิปซัม ซึ่งใช้แบบติดและยึด แล้วก็ขันให้แน่นด้วยสกรูหรือน็อต พร้อมทั้งถ้าอยากให้มันสวยงามปิดร่องรอย ก็จะใช้เป็นปูนยิปซัมในการโป๊ปิดรอย ฉาบปิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรามาดูกัน ทุกท่านจะเห็นครับ มันจะเป็นรอยของน็อต ตะปู แล้วก็โป๊ปิดด้วยแผ่น โป๊ปิดด้วยปูนยิปซัม วันนี้เรามาทำการทดลองซึ่งเป็นวิธีการแล้ว
มึงผิดด้าน
เนาะอืมถูกแล้วครับ โอเค เรามาทดลองแบบเป็นพิธีการกันบ้าง สำหรับการทดสอบยิปซัมบอร์ดนะครับ ในมอก.ได้ระบุไว้อย่างหนึ่ง
การดูดซึมน้
ซึ่งง่ายๆครับ จุ่มน้ำ แต่เราต้องแปลเป็นวิธีการสักหน่อย
ำ ใช่
ก่อนอื่นเราต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนที่จะทำการทดสอบกัน การชั่งน้ำหนักแผ่นยิปซัมบอร์ดมีสองประเภทครับที่เราทำการทดสอบวันนี้ จะเป็นยิปซัมบอร์ดประเภททนความชื้นสีเขียวและ standard สีขาว ไปชั่งน้ำหนัก
เท่ากันอยู่แล้ว ตกละ
ไป
<laughs>
บวกก็มึงก็บวกไปอีกเซนหนึ่งสิ นี่
เห็นไหม โอเคน้ำหนักอยู่ที่
ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าครับศูนย์จุดห้ากิโลก็เท่ากับ
ศูนย์จุดหก กิโลครับอยู่ที่หกร้อยกรัมด้วยกัน แผ่นสำหรับ standard นะครับหกร้อยกรัม
หกร้อยกรัม
มาดู แผ่นสีเขียว จนความชื้น ว่าง ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อย หกร้อยยี่สิบกรัมนะครับซึ่งคล้ายๆกันน้ำหนักค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยทีเดียว แล้วต่อไป จะเป็นการทดสอบตามมาตรฐานมอกซึ่งใช้การจุ่มน้ำมีมาตรฐานดังนี้ วัดน้ำเร็ว ครับในการ ทดสอบนะครับเวลาเราจะใช้น้ำในการทดสอบเนี่ยเราจะ ให้ระดับน้ำเนี่ยเหนือกว่าผิวของแผ่นยิปซัมอยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดห้า เซนติเมตรด้วยกันหรือยี่สิบห้ามิลซึ่งบวกกับความหนาของแผ่นยิปซัมอันนี้นะครับอยู่ที่ ความหนาที่เก้ามิลก็จะเป็น สามจุดสี่ เซนติเมตร นี่ครับตามระดับน้ำสามจุดสี่เซนติเมตร
ก็เป็นก็เป็นสามจุดสี่
ซึ่งก็ตรงตามมาตรฐานพอดีครับ และบอร์ดนี้อีกเช่นกัน โอเคครับ เรามาเริ่มทำการทดสอบเลยโดยเราจะเอา แผ่นกันชื้นใส่ลงไปและ แผ่น standard ใส่ลงมาในน้ำ
เริ่มเลย
โอเคครับเนื่องจากตรงนู้นมันไม่มีแสง และจากการตอนนี้มันมืดแล้วด้วย แช่ไว้สองชั่วโมง เรามาชั่งน้ำหนักกันก่อนอื่นครับตามมาตรฐานเราทำให้มันเป็นตามมาตรฐานอย่างแรกเราต้องเอาขึ้นมาก็เช็ดน้ำออกตามขอบให้หมดก่อน โอเคครับ จากตอนนี้ดูตอนนี้เป็นแผ่น standard ครับ จากที่เห็นน้ำหนักตอนนี้มันเพิ่มขึ้นไปที่ ราวๆ จุดเกือบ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 แปดร้อยกรัมเลยครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบกรัมครับ อย่างที่เห็น เพิ่มมาเกือบเกือบหนึ่งร้อยกว่ากรัมเลยทีเดียวตอนแรกอยู่ที่หกร้อยกรัมครับเพิ่มมาที่ร้อยร้อยเกือบสองร้อยกรัมเลยครับตอนนี้ ในการดูดซับน้ำต่อไปเป็นแผ่น กันความชื้น อุ้ยอุ้ย ติดครับติด ตัวนี้ครับวัดได้อยู่ที่ หกร้อย หกร้อย ประมาณหกร้อยยี่สิบกรัมครับ หกร้อยสามสิบกรัม หกร้อยสี่สิบกรัมราวๆนี้ครับจากตอนแรกอยู่ที่หกร้อยสิบกรัมครับเพิ่มมาแค่ยี่สิบกรัมต่างกับแผ่น standard นี่แบบ โหใช้คำว่ามหาศาลเลยนะครับแต่ที่เห็น บอกเลยว่าไปแข่งกันความชื้นนี่สุดยอดจริงการความชื้นได้ มากมาย
มึงลองดัดงอดู
ลองดูครับจากที่ผมเคยพูดไปครับมันจะดัดงอ สะพานโค้ง
สะพานเขา
เห็นไหมครับเนี่ย ชุ่มน้ำมากๆครับ ถึงขั้นแตกหักเลยทีเดียว ไม่หัก
อ๋อ หัก การดัดงอนี่มันทำให้หักนี่มันดัดงอนี่มันขาด
อืมนี่ครับเห็นไหมครับจากที่เห็น มันชุ่มน้ำแล้วก็ มีผลกระทบมากครับแช่น้ำไว้สองชั่วโมง ถึงขั้นที่ว่าแค่นี้ก็หักได้ เรามาดู ยิปซัมทนความชื้น
บอลไหนบอลไหน
ไม่เป็นไร เริ่มเป็นแล้ว
โอ้
เนี่ยอย่างที่เห็นครับมันสามารถทนได้ถึงสามที จากยิปซัมบอร์ด standard ที่มันทนได้แค่ทีเดียว โอเคครับจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอบ้างไอ้สัส
สวัสดีครับ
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 ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกที
ผมเด็กชายเฮ้ยนายกิติพจน์ตั้งครูสอนครับ
ผมนายศักดิ์สวัสดิ์ขวัญมุงทิมครับ
ผมนายจิตรบุญวงศ์สุขครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
บอก
นำเสนอเกี่ยวกับแผ่นยิปซัมบอร์ดครับผม
แล้วก็การติดตั้งแผ่นยิปซัมบอร์ด ซึ่ง เราก็ได้ทำให้ดูกันไปแล้ว ในส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำกันได้แหละครับ ทำกันได้ อะไรที่ทำไม่ได้เราก็ไม่ทำ ใช่ไหม
ใช่
Hey, yeah, I wanna shoot, baby.
Packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. Can I get some fries with that shake, shake, booby? If looks could kill you, would be an Uzi or a shotgun. Bang! What's up with that thing? I wanna know. How does it hang? Straight up, wait up, hold up.